สวัสดีค่ะนี่คือรายการฟันดวงกับควีนดาบและคุณกำลังอยู่กับแพรวรังควีนซอสในราศีกรกฎของเดือนเมษายนนั่นเองค่ะในนี้อยากจะบอกก่อนว่าภาพรวมของคนราศีกรกฎนะคะเหมือนกับจุดหนึ่งคุณอาจจะรู้สึกไม่ได้รับความสำคัญไม่ได้เห็นความสนใจฉันเป็น nobody หรือเปล่านะหรือเรื่องต่างคุณอาจจะมีความน้อยเนื้อนิดนึงน้อยเนื้อน้อยใจอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเฮ้ยฉันไม่เด่นพอหรอไม่สำคัญพอหรอหรือบุคคลไม่เห็นหรอมันก็ไม่ได้หมายความว่าให้คุณต้องไปทำตัวเด่นดังนะหรือรู้สึกว่าเอ้ยฉันต้องไปอยู่กับทุกอย่างเพื่อที่ให้เจ้านายอะไรเห็นฉันแพ้ให้เป็นว่ามันเป็นจังหวะมากกว่าค่ะที่จุดหนึ่งมันหมายความว่าไม่ใช่คุณไม่เป็นที่รักนะแต่มันเหมือนกับเขาอาจจะมีสิ่งอื่นมาให้ความสนใจมากกว่าหรืออย่างที่สองคิดซะว่าถ้ามองโลกในแง่ดีเนี่ยเอ้ยก็ดีเหมือนกันนะไม่มีคนจับจ้องเราจะได้สบายใจว่าทำไอ้นี่ผิดหรือเปล่าไอ้นี่แก้หรือยังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คุณจะได้ใช้เวลาอยู่กับการเป็นตัวเองอยากทำอะไรเต็มที่ไปพักผ่อนบ้างคิดซะว่าเขาไม่ได้ใช้งานคุณก็ถือว่าโอเคนะแต่ว่าคราวนี้มันจะมีจุดหนึ่งคุณมีโอกาสไปได้ดีกับกิจการงานเสริมงานส่วนตัวงานอดิเรกนะคะหรือความติสอินดี้ของคุณเนี่ยทำให้เกิดไอเดีย passion ใหม่ๆที่ทำให้เสริมงานเงินและโอกาสอื่นๆที่ดีเข้ามาด้วยเนี่ยก็ให้เป็นว่าไอการที่เราไม่เป็นที่รักช่วงนี้ก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะคะแต่มันดีที่ทำให้เราได้เป็นตัวเองแล้วก็ happy มีความสุขกับตัวเองนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูภาพรวมเรื่องอื่นกันค่ะ สำหรับในส่วนของภาพรวมเรื่องการงานของคนราศีกรกฎนะคะคนที่ทำงานประจำอยู่เนี่ยเอกชนราชการและวิสาหกิจนะคะแล้วก็ทั่วไปเลยช่วงนี้มีเกณฑ์การเดินทางบ่อยนะคะระวังสุขภาพเกี่ยวข้องกับสายตาการลืมของของหายนะคะหรือว่ามีเกณฑ์เจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆกลับมาได้ด้วยคราวนี้แพรให้เป็นว่ามีจุดหนึ่งที่คนใกล้ตัวคุณจุดเสี่ยงนะคะไปใกล้ชิดไปอะไรมาเนี่ยจากที่ทำงานออฟฟิศเดียวกันนะคะมีเวนี้ได้ด้วยก็ถ้าที่ทำงานของคุณเนี่ยเขามีเกณฑ์ work from home ก็ถือว่ารอดปลอดภัยนะคะกับอีกกรณีหนึ่งมันจะมีการที่สูญเสียคนใกล้ตัวออกไปเช่นเขาออกจากงานหัวหน้าที่คุณแบบโอ้ยรักเทิดทูนเอ็นดูเนี่ยเขาหายไปนะคะหรือว่าแบบมันมีเกณฑ์ในเรื่องของวาระของแต่ละคนดีกว่าก็อยากให้มองเป็นเรื่องของการทำใจอย่างสบายๆนะคะทีนี้ต้องแนะนำอย่างหนึ่งว่า ช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่เด่นนะแต่ไปเริ่มไปเด่นครึ่งเดือนหลังคือหมายความว่างานจะเริ่มเยอะขึ้นมี job project ที่ดีขึ้นแพรให้เป็นว่าไม่ใช่บอกว่าครึ่งเดือนหลังเด่นเนี่ยฉันรอตอนนั้นเลยไม่ต้องนะคะแค่ย้อนกลับมาในช่วงครึ่งเดือนแรกก็คือว่าจัดเวลาบริหารชีวิตตัวเองให้ดีการกินการนอนสุขภาพสำคัญนะคะแล้วก็เป็นเดือนที่ดีถ้าคุณจะมีไปบำบัดอะไรกับสุขภาพร่างกายนะคะจะได้มีพลังงานมีไฟ passion กับการเตรียมพร้อมเรื่องงานนั่นเองค่ะแล้วก็อย่างที่บอกนะจะได้ไม่ต้องมานั่งนอยว่าทำไมเจ้านายไม่รักไม่อะไรคุณมีโอกาสที่ดีกว่าได้ทำอะไรสนอง need ตัวเองเนี่ยอันนี้คือ happy กับกันเยอะเลยค่ะอ๋อใครที่จะดูในเรื่องของการเขาเรียกว่าไงอะ ไปเดินทางดูสาขาลูกสาขาแม่อะไรเงี้ยตามต่างจังหวัดต่างประเทศถือว่าจะมีอะไรดีๆได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับในส่วนของเรื่องของคนตกงานนะคะคนที่กำลังหางานทำว่างงานเนี่ยหนึ่งมีโอกาสที่เจ้านายเก่าคนเก่าๆคนเคยร่วมการงานกันเนี่ยชักชวนนะคะซึ่งในนี้ได้ตลอดทั้งเดือนเลยแต่แพรแนะนำอย่างหนึ่งนะคะคือถามเขาตรงๆก่อนว่าพี่ครับน้องคะจะออกหรือเปล่าคะหรือทำไมแบบเปิดรับหรออะไรอย่างเงี้ยสืบข่าววงในให้ดีนิดนึงเพราะมีเกณฑ์ไปเป็นตัวตายตัวแทนเขาได้ด้วยนะคะอ่ะแต่ถ้าในทางที่ดีเนี่ยจะมีผู้ใหญ่มาชักชวนหรือเป็นในเรื่องของโอกาสเป็นงานที่ดีมีเกียรติมีชื่อเสียงนะคะหรือเกี่ยวข้องกับทางไกลต่างประเทศการโกอินเตอร์ได้ด้วยแล้วก็แพรให้เป็นว่าเดือนนี้เนี่ยถ้าใครจะรู้สึกว่าเฮ้ยงานประจำมันยังหายากอยู่เนี่ยจะลองให้ Contact Connection รับ job freelance อะไรมาก่อนงานฝิ่นใดๆนะคะจะเป็นในเรื่องของการแบบหักค่าเปอร์เซ็นต์ค่าคอมอะไรใดๆทำได้หมดเลยนะคะในนี้แพรว่ามัน มีดีหลายสายโอกาสเลยนะคะแล้วก็ถ้าใครคิดจะผ่านมาทำกิจการส่วนตัวเลยนะคะแพรให้เป็นว่าในเดือนเมษายนนี้เนี่ยก็มีเกณฑ์ได้เริ่มนะคะใช้พื้นที่ที่บ้านได้ด้วยหรือว่าอ่ะเพื่อนมีที่ว่างแต่เราแบบอยากขอยืมความสามารถส่วนอีกคนทำเบเกอรี่ได้อย่างเงี้ยอาจจะมีการได้หุ้นส่วนหรือการเริ่มต้นอะไรเล็กๆน้อยๆจากการลงทุนในความสามารถและการเป็นตัวตนนั่นเองค่ะ สำหรับในส่วนของคนทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ SME ค้าขาย สตาร์ทอัพ ฟรีแลนซ์นะคะ ในนี้เนี่ยงานใดๆที่ติดขัดก่อนหน้านั้นเกณฑ์การอนุมัติดีนะคะผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือจะเล็กจะน้อยงานหลักงานรองอะไรมาหมดเลยนะคะแต่ในนี้มันมีไพ่ Devil ขึ้นมาเนี่ยก็แนะนำว่าระวังจะมีปัญหาในเรื่องของการที่ต้องมีเงื่อนไขนะงาน late delay ล่าช้านะ หุ้นส่วนจุกจิกหรือว่ามันต้องแก้งานบ่อยอย่างเงี้ยแพรแนะนำว่าเป็นเดือนที่ดีถ้าคุณจะมีการปรับราคานะคะหรือเป็นการที่ชัดเจนในเรื่องของข้อสัญญาหรือว่าอนุมัติใดๆไปเลยก็ได้ค่ะมัดจำนะทีนี้งานโกอินเตอร์ต่างชาติต่างประเทศยังดีอยู่นะคะใครจะดูในเรื่องของการทำแบบรีวิวอินฟลูเอนเซอร์นะคะหรือว่าเป็นในเรื่องของแบบเป็น contact เป็นอะไรกันระยะยาวจะได้ดีตรงนี้ด้วยนะคะอ่ะแล้วก็ใครที่กำลังรอดูในเรื่องของการทำเกษตรพืชผล ในเรื่องของอสังหาก็ได้นะคะจะเริ่มมีแนวโน้มที่ดีค่ะขอแค่คุณคิดลงมือทำคนเก่าๆคนเคยรู้จักเนี่ยจะช่วยคุณได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ สำหรับในส่วนของเรื่องการเงินของคนราศีกรกฎในเดือนเมษายนนะคะ จริงๆต้นเดือนไม่ค่อย work นะคะเป็นไปได้อย่างที่บอกเลยคือ 1 ครึ่งเดือนหลังของคุณเนี่ยอันนี้แนะนำนิดนึงนะคะสิ่งของใดๆเนี่ยอาจจะกำตังหรือรอคอลเลกชันรอ season ใหม่ไปก่อนจะดีกว่าค่ะเพราะในนี้มีเกณฑ์2อย่างคือ 1 ซื้อมาแล้วไม่ตรงปกนะคะหรือคุณทำมันพังเองซื้อมาปุ๊บอ้าวมีคนชนมือถือหน้าจอแตกเลยอะไรเงี้ยก็ได้นะคะหรือในกรณีที่2ซื้อปุ๊บอ้าวคอลเลกชันใหม่ออกมานะคะเลยแนะนำว่าการเงินขึ้นครึ่งเดือนหลังไปแล้วเนี่ยจะเริ่ม work กว่าเก็บเงินได้เป็นก้อนอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะในนี้ดูใช้เงินเป็นกระดาษเหลือเกินนะคะรายจ่ายดูจะไม่เหลือด้วยอ่ะและในนี้แนะนำนิดนึงค่ะนะคะถ้าใครรู้สึกว่าต้องถูกสังคม spoil สิ่งนี้ต้องมีไอ้นี่ต้องใช่เนี่ยหยุดที่ตัวเองค่ะความพึงพอใจเพราะว่าการเป็น beauty standard หรือว่า material เนี่ยการที่เป็นวัตถุนิยมเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมาะกับเราเสมอไปนะคะแค่ขอให้เรายอมรับในตัวเองก่อนได้ว่าเฮ้ยก็ฉันชอบใช้กระเป๋าผ้ามันก็ดีอีกแบบหนึ่งนะหรือว่าเฮ้ยการที่เราแต่งตัวซ้ำเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะซึ่งใดๆไม่จำเป็นที่คุณจะต้องไปใช้เงินเยอะเลยก็แนะนำว่าตรงนี้มันก็เริ่มเป็นเทรนด์กระแสกับความคิดไอเดียตรงนี้ด้วยนะคะที่คนเรากลับมาใส่เสื้อผ้าซ้ำหรือว่าแบบเน้นการบำรุงสกินแคร์หรืออะไรบางอย่างตรงนี้จะดีกว่าเล็กอย่างปากเราก็มีปากเดียวหน้าเราก็มีหน้าเดียวนะคะหลายสีแต่ก็แค่แบบ blend กันไปเนี่ยสาวๆก็ไม่ต้องกังวลเรื่อง makeup นั่นเองนะคะก็เลยแนะนำว่าไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยขนาดนั้นเอาที่พอดีและจำเป็นนะคะอ่ะแต่การเงินนะคะมีโอกาสที่จะเอาจากไอเดียความชอบเนี่ยมาทำเป็นธุรกิจได้ด้วยเช่นฉัน paint กระเป๋าผ้าไปเลยเฮ้ยฉันเรียนทำเกี่ยวกับกลิ่นบำบัดอยู่อย่างเงี้ยฉันลองทำแบบเป็นเทียนหอมคอลเลกชันดีไหมอะไรอย่างเงี้ยพ่วงกับแบบอาจจะเป็นเทียนเสริมดวงก็ได้อะหรือว่าแบบเป็นผ้าปูที่นอนเสริมดวงอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่คุณอยากจะ in trend ในกระแสเนี่ย เดือนนี้สามารถเริ่มธุรกิจการมูใดๆได้เลยนะคะแล้วก็มันจะเริ่มมาจากการรักกันชอบแต่แพรแนะนำว่าทำด้วยตัวคนเดียวก่อนอาจจะลองเปิดเป็น pre-order อะไรอย่างเงี้ยได้นะคะในนี้ของเก่าวินเทจมือสองศิลปะ art ไอเดียงาน craft creative มานะคะ homemade อาจจะเป็นคุกกี้หรืออะไรก็ได้นะคะสามารถทำได้หมดเลยนะแล้วแพรให้เป็นว่ามันจะมีไอเดียอะไรบางอย่างที่คุณคิดและอยากทำอ่ะลงมือได้เลยค่ะถึงจะเสริมเรื่องการเงินในทางที่ดีนั่นเองนะคะ สำหรับในส่วนของสุขภาพของคนราศีกรกฎนะคะหนึ่งในนี้ระวังปัญหาเกี่ยวกับมดลูกประจำเดือนนะคะรวมไปถึงคุณผู้หญิงคุณผู้ชายระวังโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ดังนั้นก็หาโอกาสไปตรวจภายในหรือจะกุ๊กกิ๊กกันเนี่ยดู เปิดไฟดูนิดนึงนะคะส่องให้ดีก่อนนะว่ามันมีผิดปกติแอบแฝงหรือเปล่ารวมถึงในนี้สาวๆเตือนนิดนึงนะคะมดลูกประจำเดือนระวังมีปัญหานั่นเองค่ะรวมถึงสุขภาพของอันนี้ทุกคนเลยนะช่องปากและฟันนะคะกับจุดหนึ่งเลยแพรให้เป็นว่าการย่อยจะมีผลในช่วงต้นเดือนนะคะเกิดจากความเครียดการกินไม่เป็นเวลาหรือการกินอะไรซ้ำๆเช่นของมันของทอดกินแต่แป้งอย่างเงี้ยไม่มีกากใยนะคะเลยให้เป็นว่ามี3สิ่งหลักๆแล้วก็มีโอกาสติดโควิดได้ด้วยนะคะตรงนี้ก็ต้องลองนิดนึงนะจากคนใกล้ตัวเพื่อนที่ทำงานหรือไปไหนเจ็บป่วยมานะคะอยากให้เชื่อเซนส์ตัวนิดนึงนะว่าถ้าที่นั่นเราอาจจะไม่ได้ไปเงี้ยก็ไม่ต้องไปจะดีกว่าสิ่งใดๆที่ตัดออกได้เนี่ยจะทำให้เราสบายใจได้ขึ้นเยอะเลยนะคะนอกจากไม่ต้องเปลืองเงินด้วยสุขภาพก็ไม่ต้องเสียนั่นเองนะคะอ้อยนิดนึง หลายๆคนมีถ้าไม่เกิดทั้งหมดนี้เลยนะอาจจะมีในกรณีที่ฝันร้ายนอนไม่หลับบ่อยๆดังนั้นแพรแนะนำให้อาจจะแก้ที่ในเรื่องของการที่แบบ จัดห้องใหม่ซักผ้าปูปลอกหมอนจัดปรับเปลี่ยนให้มันดูมีความเป็นธรรมชาตินะคะต้นไม้ฟอกอากาศหรือว่าจะเป็นในเรื่องของกลิ่นหอมบำบัดเนี่ยน่าจะช่วยทำให้การนอนหลับดีขึ้นเพราะอันนี้คือเรื่องที่สำคัญต่อสุขภาพจิตใจเลยนะคะและถ้าใครไม่ไหวจะไปหานักจิตหมอจิตหาคนรับฟัง Deep Talk Deep Listening ได้เนี่ยจะดีมากค่ะสำหรับคนราศีกรกฎ สำหรับในส่วนของความรักความสัมพันธ์มาแล้วนะคะ นี้ต้องบอกก่อนว่าใครที่เกิดราศีกรกฎนะคะมีแฟนแต่งงานแล้วมีคู่เนี่ยก็นับเป็นคนมีคู่นั่นเองนะคะแล้วก็คนโสดโสดมีคนคุยเนี่ยก็นับเป็นความสัมพันธ์ที่โสดเพราะยังไม่คอมมิตนั่นเองนะคะอ่ะมาใครที่เกิดราศีกรกฎอย่าลืมแท็กแชร์เช็คอินคลิปนี้ไปด้วยกันนั่นเองนะคะส่งให้คนราศีนี้ดูด้วยกันค่ะเพื่อแล้วก็อย่าลืมแบบ พิมพ์คอมเมนต์พิมพ์อะไรกันมาว่าทีมไหนอะไรยังไงกันได้ด้วยนะคะอ่ะสำหรับในเรื่องของความรักนะคะ คนโสดขอ คนมีคู่ของหัวใจสีแดงนะคะคนโสดขอใจสีเขียวนะคะอ่ะมาคนโสดคนมีคู่เนี่ยพยายามจะบอกว่า1ปัญหาเรื่องทางบ้านจุกจิกเพื่อนสังคมสำคัญนะคะแนะนำว่าเราไม่ต้องไปแบกทุกอย่างไม่ต้องเอาเรื่องของเราไปอินให้เพื่อนเราก็รักนะครอบครัวเราก็รักนะดังนั้นโฟกัสในความเป็นเราบ้างนะคะว่าบางทีเนี่ยอาจทำให้เรื่องเหล่านี้แฟนเครียดแฟนปวดหัวนะคะหรือรู้สึกไม่อยากคุยด้วยเพราะว่ามันเครียดเกินไปเดือนนี้ไปลองในเรื่องของความไม่สบายใจเป็นหลักแล้วมันทำให้ก่อเกิดความเครียดสะสมการคุยกันน้อยลงนะคะ ความสัมพันธ์ระยะยาวอย่าง long distance อะไรอย่างเงี้ยก็ห่างไกลกันอะไรใดๆนะจ๊ะมีเกณฑ์ได้เจอกันหรือวางแผนได้กลับมาเจอกันได้ด้วยคราวนี้ดูเหมือนว่าเดือนนี้จริงๆคู่ของคุณไม่ใช่คู่ที่ไม่หวานนะแต่มันอาจจะมีอะไรที่ใครคนใดคนหนึ่งอยากติสอยากจะแบบมีโลกส่วนตัวอยากจะทำอะไรใดๆอย่างชัดเจนเนี่ยเอาเป็นตัวเองให้ดีที่สุดแล้วก็กลับมาคุยกันอัปเดตกันแต่อย่าหายไปนะคะหมายความว่าคบอะไรกันช่วงนี้ขอแบบกลับบ้านไปเที่ยวสัก3วันอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้จะมีไปทะเลอะไรอย่างเงี้ยอยู่คนเดียวบ้างอาจจะ work กว่าไม่ได้หมายถึงเลิกนะคะแต่มันเป็นการที่ทำให้เราได้พักใจได้อยู่กับตัวเองได้ทบทวนกับสิ่งต่างๆที่ผ่านมาค่ะอีกนิดนึง อาจจะมีในเรื่องเครียดของการเงินหรืออาชีพการงานของคุณหรือแฟนได้ด้วยนะคะก็ใจเย็นๆอย่าไปกดดันดังนั้นเปลี่ยนจากคนพูดเนี่ยเป็นคนฟังดีกว่านะคะเพราะว่าเขาจะได้รู้สึกดีค่ะและอย่างน้อยเนี่ยการที่คุณเป็นคนรับฟังเขาจะได้มีความสบายใจแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยคุณได้รู้มุมดีๆมุมเปราะบางมุมอ่อนโยนสำหรับเขานั่นเองค่ะ สำหรับในส่วนของคนโสดนะคะก็อยากจะบอกว่าหนึ่ง มีคนเก่าๆกลับมาได้ด้วยนะคะหรือมันเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนนะคุยได้เรื่อยๆแต่คราวนี้มันจะมีคนใดคนหนึ่งที่รู้สึกว่าเริ่มเบื่อไม่พอแล้วแบบไม่รู้จะเป็นยังไงมันกลายเป็นความเคยชินมันกลายเป็นประโยคแชทเดิมๆมันกลายเป็นแบบกินข้าวแล้วนะนอนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยไม่มีอะไรตื่นเต้นนะคะนี่แนะนำว่าหาจังหวะโอกาสมาใช้เวลาร่วมกันจะดีกว่าในชีวิตจริงจะไปเดทไปดูหนังอะไรเต็มที่เลยนะคะกับในกรณีที่2นะคะมีเกณฑ์พบรักจากการเดินทางไกลต่างชาติแอปสายฝอได้เต็มที่เลยหรือเป็นคนไทยที่อยู่ต่างชาติต่างแดนได้ด้วยรวมถึงการที่คุณจะเดินทางไปท่องเที่ยวไปเรียนต่อนะคะก็มีโอกาสที่จะได้เจอเหมือนกันคนคนนี้มีความเป็นโลกส่วนตัวสูงนะคะเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์ที่ค่อนข้างชัดเจนเลยแต่แค่เขาทำอะไรเป็น routine วน loop นะคุณนะไม่ต้องไประแวงระวังหรอกว่าเอ้ยเขาจะมีคนอื่นหรือเปล่าอย่าเอาเรื่องราวในอดีตที่เราเคยเจอในด้านลบอะไปตัดสินเขานะคะถ้าคุณเพิ่งเจอกันเนี่ยมันจะทำให้เขารู้สึกแย่เลยนะที่แบบคบกันไม่นานทำไมตัดสินแล้วนั่นเองนะคะกับอีกกรณีนึงนะคะแพรให้เป็นว่า คนที่มีคนคุยเนี่ยถ้ากำลังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้องเอาตัวเองออกมาก่อนจะดีกว่านะคะเพราะแพรให้เป็นว่ามันจะมีในกรณีที่คุณก็รู้แล้วว่าคุณไม่สามารถเป็นตัวจริงได้คุณเองก็จะอึดอัดว่าเฮ้ยเราทำทุ่มเททุกอย่างแล้วนะทำไมเขาไม่สนใจเห็นค่าโฟกัสสิ่งเหล่านั้นที่ตัวเองก่อนจะดีกว่านะคะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยไม่มีใครลดทอนคุณค่าไปมากกว่าตัวเราเองรวมถึงการที่แบบว่าเรากลับมาโฟกัสตัวเองอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขเมตตาใจดีอ่อนโยนกับตัวเองเนี่ยทำให้มันมีความรักและพลังงานที่ดีเกิดรอบตัวคุณได้เลยไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือมีคนคุยนั่นเองนะคะเอาเป็นว่ามีเพื่อความสบายใจ คบแล้วชีวิตต้องดีนะคะ ถ้าแย่ลงก็อย่าไปคว้ามาเนาะ อยู่คนเดียวกับหมากับแมวจะดีกว่าค่ะ และนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดสำหรับคนราศีกรกฎในเดือนเมษายนนั่นเองค่ะ ถ้าชอบถ้าใช่ยังไงฝากคลิปนี้กดไลค์กดแชร์นะคะ และอย่าลืมคอมเมนต์กันมาได้ด้วยนั่นเองค่ะ ไว้เจอกันในเดือนหน้านะคะ บ๊ายบาย